มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดความเห็นอนุทินปมหมอไล่คนไข้กลับบ้าน มีบทลงโทษอะไรบ้าง จากกรณีร้อนแรงนะคะ คุณหมอไล่คนไข้กลับบ้าน ล่าสุดนะคะ นายอนุทินชาญวีระกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้สัมภาษณ์ กรณีแพทย์ต่อว่าคนไข้เคสไม่ฉุกเฉินนะคะ ให้กลับบ้านบนดอยจนเกิดกระแสตำหนิแพทย์ บอกว่าต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจจะขิงก็ราคาก็แรง ต้องลดกันหน่อย แต่ผมเองกำชับแล้วว่าพวกเราเป็นผู้ให้บริการประชาชน เราเองต้องมีความอดทนให้สูง ประชาชนเวลาเจ็บป่วยเดือดร้อนมีความเครียดกังวลอยู่แล้ว เขาอาจแสดงท่าทีอะไรที่ไม่พอใจ เราต้องรับสภาพนั้นให้ได้ แต่ที่สำคัญต้องไม่ปฏิเสธการรักษาพยาบาล คงจะไม่ได้หาคนผิดหรือว่าลงโทษอะไร เพราะวันนี้แพทย์ทุกคนเองก็ต้องการกำลังใจ ไม่อยากให้เครียดมากกว่านี้ ได้กำชับผู้ตรวจราชการสธเขตสุขภาพที่หนึ่ง ที่ดูแลที่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วยอธิบายให้เข้าใจ ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจดี นายอนุทินกล่าวค่ะ เปิดความคิดเห็น อนุทินนะคะ ปมหมอไล่คนไข้กลับบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ